สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Roblox กันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Mimic นะ คือเกมนี้เป็นเกมผีนั่นแหละ ตามจริง Roblox มันเป็นเกมเพราะแบบว่าเป็นเกมแนวแบบว่า คนสามารถสร้างเกมใน แพลตฟอร์ม Roblox ได้ แล้วสามารถแบบ จะสร้างนู่นสร้างนี่ก็ได้แต่ว่า วันนี้ผมจะหยิบยกเกม The Mimic มาเล่นให้ดู ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่เคยดูใครเล่นด้วย แล้วไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง แล้วไม่รู้จะเป็นยังไงด้วย ตายแน่ๆ Chapter 1 ใช้ flashlight ด้วย เกมนี้มี jump scare ด้วยนะ โอ้โห นี่ที่ไหนเนี่ยที่มาโรงเรียนเหรอ ผมไม่เคยเล่นด้วยแล้วผมโซโล่เล่นคนเดียวด้วย โคตรโคตรเอาอะตอนนี้โคตรเอาอะ ตายแน่ๆเลย ประตูล็อกเหมือนกัน แล้วจะไปเข้าทางประตูหลังได้ ประตูหลังเนี่ยนะ คนส่วนมากเข้าประตูหลังอะมักจะเจอดีเสมอ ใช่แล้ว นี่แม่งมา นี่แม่งใหญ่มาก อุ้ยคลิกซ้าย หวานอ๋อตัวไปอะไร ผมมีตัวด้วย อะไรอะ มีกระเป๋าด้วย โอ้โหเว้ย เกมนี้ต้องตายหาแน่ๆเลย ใช่ ยิมนี่ จำได้ว่ามันต้อง อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน แต่ยิม ดูล็อก นี่แม่งโรงเรียนร้างชัดๆโอ้โหเสียงโอ้โห โอ้โหที่ อันนี้ก็ล็อก โอ้โห เป็นเกมผีที่มัน จะ hardcore ไปใส แบบนี้ หาแล้วแม่งตันอยู่แค่ตรงนี้ ครูมันคือสระน้ำ แล้วรอยเท้าแม่งมาอยู่ตรงนี้ แล้วอยู่ดีแม่งมาตรงนี้ หาแล้ว อีมีกลิ่นเหม็นในเนี้ย มีกลิ่นเหม็น โหแล้วมีรูป โอ้รูปนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ตามรอยเท้าไปต่อฮะ แล้วเล่นคนเดียวด้วยนะ โอ้โห มีคนขี้แตกอันนี้แน่นอน เดี๋ยว โอ้โห เจอกุญแจแล้ว กุญแจ กุญแจ เกมผีญี่ปุ่นไหมเนี่ย คงจะไม่มีตัวอะไรมาโดดแถวนี้นะ จะบ้าหรือไงประตูเปิดได้แล้ว chapter 1 ผีญี่ปุ่นด้วยช่างสวยงาม แต่ซากุระ ต้นนี้มันมาทำอะไรที่นี่ มันสวยงามจังเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นซากุระนี้มาอยู่ได้ไง แล้วนึงนะมันเป็นผีญี่ปุ่นใช่ไหม คุณเคยเห็นที่ไหนมาก่อนวะ ตัวที่ยืดยาวได้ เธอชอบที่จะเลียนแบบพวกนั้น ระวัง อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกหลอกล่ะหันหลังกลับตอนนี้ยังไม่สายนะ Turn back before เดินหันหลัง อ๋อเช็ด กลัวมากเลย <laughs> ผมกลัวมากเลย Turn back before ไง ถ้านายอ่านนี่อยู่ ฉันไม่รู้ว่านายจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ที่จะได้เจอกับเธอ ระวังไว้ ระวังที่นั่นเอาไว้ และ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม อย่าลงไปท่องใต้ดิน กุญแจน่ะ มันอยู่ห้องตรงข้ามนี้นะ ทิ้งมันไปซะ ฉันทำเองไม่ได้ ดูผิวเผินแล้วมันเป็นเพียงแค่กุญแจ แต่มันคือคำสาป ถ้านายเลือกที่จะไปต่อ ขอไม่สัญญาละกัน ว่านายจะได้กลับมาอีกเลย หายละ คุณคือห้องใต้ดิน อยู่ตรงนี้ แล้วกุญแจ มันอยู่อีก ห้องหนึ่งคือห้องนี้เหรอ Investigate this room for key นี่ ไม่ห้ามมอง แล้วผมมาคนเดียวด้วย แม่งโคตรมืดเลย ฮาไม่ออกฮะ มีความฮาในตัวแล้วไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้ คือเราห้ามมองมันใช่ไหม ผมจำไม่ได้อ่ะ ผมกลัวเกินไปที่จะอ่าน นี่เหรอห้ามมอง ไม่ได้อ่ะคือ เราต้องเดินไปใกล้อ่ะเราโดนจับสแกนแน่นอนเลยอ่ะ แล้วไฟฉายแม่งโคตรแบบว่า ไม่มีระบบแบบซูมใจเหรอ โอ้ บ้านญี่ปุ่น โอ้โหสร้างบรรยากาศได้โหดมาก ผมไปกล้าวิ่งเลยนะ กลัวยามกับขัน การที่เล่นคนเดียวนี่มันเป็นอะไรที่ บ้าบิ่นมากๆ ตามหากุญแจ ที่ซ่อนอยู่ หลังประตูพวกนี้ เป็นอะไรที่ท้าทายที่สุดในชีวิต โอ้รูปญี่ปุ่น ย่ำแย่ ย่ำแย่ ทำจริงเกมมันต้องเล่นกับเพื่อนด้วยนะ ผมไม่มีเพื่อนโทษที ผมเลยไม่ไหวว่ะผมกลัวมากอะตอนนั้น เกมมันเริ่มหลังจากนี้ว่ะ ผมเห็นตัวอะไรบางอย่าง มันกำลังตามผมมา ไม่นานมันจะได้ตัวผมไป ใช่แล้ว อีนี่ นี่เหรอ ผมเจอกุญแจแล้ว เดี๋ยวต้องไปเสียบที่ไหนอะ โอ้ยแค่ chapter แรกก็ยากแล้วอะ
1 hour later.
มันเป็นอะไรที่ท้าทายผมมากเลยนะ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย ชิบหายแล้ว มานี่มานี่มานี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยแล้วทำไม มันเป็นอย่างเงี้ย ฮึบ เกือบตาย รอดได้ไงวะ โหย ผีตัวยาว โอ้โหเกม ทำร้ายจิตใจกันมาก ต้องมานั่ง เขาวงกต ผู้หญิงดีดพิณด้วย บรรยากาศทำดีมาก ไปคุยกับชาวนาเหรอ ชาวนา ฉันไม่เคยเห็นเธออยู่แถวนี้นี่ เอาไงดี งั้นก็ระวังแถวนี้ไว้ด้วยล่ะพี่ชายของฉันเพิ่งเข้าไปในเมืองเองและเขาก็ยังไม่กลับมาจนป่านนี้แล้ว ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่เธอคนนั้นกำลังมองพวกเราอยู่ขณะที่ฉันพูดแน่ ถ้าเธอเห็นผู้หญิงที่เล่นบีวูอยู่ นั่นมันสายไปแล้ว เด็กที่กำลังเล่นบีวูบีวูนี่คืออะไรวะ ต้องการอะไรบางอย่างที่อยู่ ข้างบนบันไดกุญแจ ว้าว thank you ครับ บีวูมันภาษาจีนนะแปลแสดงว่านี่มันเป็นแนวเกี่ยวกับจีนๆใช่ไหม โอ้ย อีนี่ รูปปั้นนี้แปลกๆนะ เหมือนมากเลยอะ เหมือนอีตัวที่มันไล่เราเลย คนตายด้วย คุณผู้หญิง ว่าแล้วไง ว่าแล้วแม่งมาแล้ว แม่งมาแล้วแน่นอนเลย โอ้โหแล้วรูปปั้นแม่งเยอะมาก แม่งยืนเป็นกองทัพเลยเหมือนแม่งเหลือมันเหมือนมันเตรียมตัวจะบุกแล้วตอนเนี้ย คือแม่งยิ่งกว่า SCP อีก ว่าแล้วว่าแล้วไงว่าแล้วแม่งว่าแล้วไง ให้มาคุยใหม่ด้วย ทำไมผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงไม่เข้าไป คุณรู้สินะว่าข้างในนั้นมันมีตัวอะไรถึงให้ผมเข้าไปแทนอะ มาตามแสงไฟตรงนี้ไปดีกว่า เราโดนจ้วงไปเมื่อกี้ สำรวจดีๆ ต้องระวังไว้ดีๆด้วย อีนี่มันร้ายกาจ เราห้ามโดนรูปปั้นเลยว่ะ ทางที่ดีที่สุด You ready touch US cap นายอยากรู้ใช่ไหมว่านายจะออกไปได้ยังไง อีนี่แน่นอนเลยอ่ะ สัก โอ้โห โอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งแจ่มเจ้า อีตัวยืนเนี่ยใช่เลย ตัวยืนนี่ใช่เลย ตรงนี้ไม่มีแสงไฟเหรอ โอ้โห ไม่เอาแล้ว ลงไปเช็คทำไมวะ ข้างล่างนี้แม่งก็ดูน่ากลัวแล้วอะ ฉันควรลงไปเช็คข้างล่างเหรอ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้เว้ย ว้าวอันนั้นก็ดีขึ้นหน่อย ประตูนี้ปะ ใช่จริงด้วย โอ้โหโหลดแมปด้วย โอ้โหออกจากโรงแรม แล้วโรงแรมแม่ง โอ้โห อุ้ย อุ้ยเช็ด โรงแรมมาอยู่ที่นี่ยังไงฉันไม่เข้าใจเลยก็ไม่เข้าใจกันนี่ใครเนี่ย
นี่คือสิ่งที่เธอทำไว้ทั้งหมด เธอเป็นใครที่นายถามหา แน่นอน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันรู้แค่ เธอนั้นน่ะชั่วร้าย มันเป็นเรื่องเล่าตำนานญี่ปุ่น ฉันเคยได้ยินมา ฉันจำไม่ได้มากนัก แต่ฉันรู้ว่าเธอน่ะจะตามนายไปทุกที่ที่เธออยากไป แล้วในที่สุด เป้าหมายของเธอก็จะตกอยู่ในความคุ้มคลั่ง ฉันแน่ใจว่าตอนนี้นายน่ะจะเคยได้ยินเธอล้อเลียนผู้อื่น ฉันอยู่ที่นี่มานานมาก นายหนีไม่พ้นหรอก เพราะฉันน่ะพยายามมาหลายครั้งแล้ว
หายแล้วไงแม่งพยายามมาหลายครั้งแล้วไอ้คนเมื่อกี้น่าจะเป็นพวกที่แบบว่า เราอาจจะคิดว่ามันอาจจะแบบสติฟั่นเฟืองอะไรก็มั้งนะมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากสภาพแล้วว่าผม ชิลมาก ดูจากสภาพแล้วว่า นะ พินมาละ พินมาละ ผมไม่ควรเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น นี่คือสิ่งที่ฉันตญาณผมบอก ไม่ควรอย่างยิ่ง แต่ มันไม่มีทางเลือก อย่างแรกคือ เตรียมจิตซ้ายไว้ อีคุณผู้หญิง อีเด็ก เชื่อแล้วว่าหนีออกไปไม่ได้จริงๆ เพิ่งโดนไปเมื่อกี้เลย แล้วแม่งยืนรอด้วยนะ เราต้องเผชิญหน้ากับพี่แก ใช่แล้ว และเราก็ต้องล่อนางมา ล่อนางมา ล่อนางมา แล้วเราก็วิ่งพอนางจะวิ่งไปเส้นตรงไงล่ะ อ๋อยหนีได้แล้วค่ะ โจ้ แล้วเราจะได้ออกไปเมื่อไหร่เกมนี้จะจบเมื่อไหร่กันนะ ผม Resident Evil มา โอ้โห โอ้โห ไอ้ทางที่ขีดนี่คือไปไม่ได้เหรอ ผมไม่รู้ว่ะ ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องไปให้ได้เว้ย พอเราเล่นคนเดียวยังไงล่ะ ตามแสงไฟเอาไว้ ตามแสงไฟเอาไว้ ตามพุ่มไม้ไว้ด้วย ผมเชื่อว่าไอ้หานั่นไม่ใช่ตัวที่เราควรจะเผชิญหน้า จำแมปไปแล้ว ใช่แล้วผมถ่ายรูปเอาไว้ มีวันหลงแน่นอน ผมไม่มีวันหลงใช่แล้วมีวันหลงแต่เจอมันแน่ๆ อี Mimic อี Mimic โอ้โหแม่งสไลด์หนอนไปเมื่อกี้เลย ไม่ไรไม่ไรไม่ไร มีแมปอยู่ ไม่ไม่ไม่แล้วจะไม่เดินนอกลู่ เราพ้นเส้นทางหน้าเราก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วออกได้เลย ชิบหายละเสียง มันไม่ได้มีแค่นี้ ต้องไปด้านขวา ต้องไปด้านขวา นั่นเปล่า ถูกต้อง <laughs> โอ้ yes yes คุณกล้าเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่รู้จักเพื่อตามหาเพื่อนของคุณ คุณพยายามที่จะหนีออกจากโรงแรมและอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก เลอคุณคิดงั้น หมายความว่ายังไง นี่ฉันอยู่ที่ไหนนะ นี่ผมอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย What the fuck? Holy crap ได้ อุ้ย chapter 1 complete end chapter 1 ผมเป็นคนเดียวผ่านเว้ย เอาล่ะ chapter 1น่าจะจบแล้วล่ะ แต่ที่อย่างนั้น ก็ถ้าเกิดมีใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในการทำคลิปต่อแล้วก็มีค่ายา มีค่า มีตังค์ ให้ได้ตังค์สักทีแล้วไปจ่ายค่ายา นะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าในเกมไหนที่ผมสามารถหยิบยกมาเล่นได้ หรือเกมไหนที่ผมสามารถเล่นได้นั่นแหละ ให้ทุกคนดู ไว้เจอใหม่ครับในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ไปละ บาย